สวัสดีค
สวัสดี
สวัสดี
ร
ค่ะ
ค่ะ
ับ
กลับมาอีกครั้งค่ะ เชิญค่ะ
ดีมค่ะ
ก้อยค่ะ
โจ้ครับ
วันนี้เราทำอะไรคะพี่โจ
React นะฮะมินิซีรีส์
โยนโยน
CloseFriend นะฮะ EP
วันนี้เรากลับ
นายโปรเจกต์
ที่ 2
มาใน EP 2แล
อืม
ใช้่
ว
เป็นคู่ของจาเฟิร์สเนี่ยคือเพลงชื่อเพลงว่าเป็นได้แค่เพื่อนของคอปเตอร์
ทำไมเพลงทุกเพลงอ่ะที่เราฟังมาตอนนี้3เพลงเนาะ
มัน
ทุกเพลง
มันดูเศร้า
เลยอ่ะ คิดเศร้าหมดเลยอ่ะ
ใช่ไหมพอแบบว่า
คอนเทนต์คือเศร้า
เขาเทคคือเศร้าๆหมดเลยทุกอันเลย
คอนเทนต์
นะซึ่งอันนี้จะเศร้าไหมไม่รู้ต้องไปดู
จริงชื่อเพลงดูเศร้า
ใช่
ใช่
ต้องไปดู
คือเพลงมันเศร้าแหละแต่ว่ามินิซีรีส์จะออกมาอย่างไงก็อีกว่า
ใช่เพราะตอนชาตินี้พอคือ
กันอีกเรื่องหนึ่ง อืม
ก็คือ comedy เลย แต่ว่าของโอฟุกของ
ตลกโปกฮา
ของโอฟุกเนี่ยใช่โอฟุกคือเศร้ามีความเศร้าแต่ก็จบ
อยู่ที่การตีความเนาะ
มีความเศร้านิดนึงแต่ก็
happy
happy ending ไง
จบ happy ได้อยู่อ่ะเรามาดูคู่นี้กันดีกว่าว่าเป็นไงนะเริ่มเลย
อืม ไปเลยค่ะ
โคตรแฟน
โค้ดเป็น
พอดีเลยคนนี้พูดภาษาอังกฤษคนนึงพูดภาษาไทย
<laughs>
เป็นได้แค่เพื่อน
เป็นได้แค่เพื่อน
ฝนตกจ้ะ
ดูความเขียวของใบไม้นั่นสิ
ฟ้าร้องจ้ะ
อะไรอะ first จ้า
ดูคลีนเนาะภาพอะ
เออดูแบบ
อืม
ดูแบบ
ใสสะอาดมาก มีความขาวขาวเขียว
อะไรอยู่ในกล่องอ่ะนอนเหรอ
น้องแมวเหรอ วันฉันต้องย้ายบ้านกระทันหัน อ๋อ
เดี๋ยวนะเล่าแมวใส่กล่องวางไว้หน้าบ้านคนอื่นเนี้ยได้เหรอ
มีคนมา ทิ้งอุ้ย
เออ
เฮ้ย
ฮะ ฮะ
เดี๋ยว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 
ฮะ
ไปอยู่ด้วยกันนะ
ฮะ
คือเมื่อกี้ในกล่องคือแมวนะ
ใช่
ใช่
คืออะไรเฟิร์นเล่นเป็นแมวเหรอ
น้องเป็นน้องแมวเหรอ
ฮะ
เหลือทาสแมวทั้งนั้นเลยเนี่ย
อุ้ย
โอ้ย
น่ารักอ่ะ
หน้าแป๋วมาก
เรียกหมูจุ่มแล้วกัน
หมูจุ่ม
หนูจิ้วอยากกินหมูจุ่ม
หมูจุ่ม
<laughs> อยากกินจาบู
เจ้าหมูจุ่ม
จุ่มจุ่ม
ไปอยู่เป็นเพื่อนกันนะ
น่ารักอ่ะ อ๋อเดี๋ยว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 
โอ้ อาบน้ำให้กันด้
อาบน้ำให้แมว
อาบอาบ
วย
อาบน้ำแมว
ยังไงล่ะ
อาบน้ำให้แมวไม่เป็นไรแต่อาบน้ำกันด้วย
เอออย่าคิดมาก อาบน้ำแมว
อย่าชี้
อาบน้ำแมวอย่าคิดมาก สุกี้เหรอ
เดี๋ยวนะแมวกินอาหารคนไม่ดีมั้ง
หมู หมูจุ่มไง
เอาแล้วเอาแล้ว
แมวก็มองอ่ะแมวก็สนใจอ่ะ
ไอหมูจุ่มข้าวตัวเองก็มี
แมวมีเสียงแมวด้วย
ยังกินไม่หมดเลยเนี่ย
บามด้วยกินบาม อืม
น่าเบื่อไอ้ห่า
โอ้มาพูดได้
น้องไม่อยากกินอาหารเปียก
แย่แล้วนะ
จะแยกแล้วนะ จะแยกแล้วนะ
ความแมวอะเนาะ
<laughs>
ไอ้น่ารั
ง
ก
ไอ้หมูจุ่ม
า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs>
คุณ
เอ็นดู
ผมขอโทษ
อุ้ย
โอ
อยาก
โอ้
้ย
มีแมวแบบนี้
โอ้โอ้
แล้ว
จังเลย
ไม่ต้องมาอ้อนเลยหมูจุ่ม
โอ้โอ้ เอา
อุ้ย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 แมวแมวบุกมากเลย
ใจเย็นนะ โอ้โอ้โอ้
หมูจุ่ม
<laughs>
แกเป็นอะไรเนี่ย หรือว่า ต้องไปทำหมัน
พอทำไมเป็นแมวแล้วเรา
ต้องเอาไปทำหมันไม่บอก
อือหือ
ติดสัตว์เหรอ
ตัวแกอย่างเหม็นเลย มีแต่กินกับข้าว
อ่ะ อาบน้ำไหม
ไปนี่ไป
อาบน้ำเยอะเหรอ
ไหนอ่ะ
ก็
อาบน้ำก็เก่งจังเลย
หัวเป็นเหมือนตอนเราไปกินหมูกระทะละมั้ง
เฮ้ยไม่เอาไม่เอา
อาบน้ำ อาบน้ำอีกแล้ว
อาบน้ำอีกแล้ว
จุ่มผมหนาว
โอ้ย
เออเออ
แมวพูดได้มันก็พูดแบบเนี้ยเนาะ
นิ่งๆครับบ้า
ปอดบวมพอดีจบซีรีส์นี้
อือหือสลัด
มีการสะบัด
แมวหรือหมาเนี่ยสลัดขนาดเนี้ย
อ๋อนี่เสื้อน้อง
อุ้ยชุดน่ารั ก ลายไก่ดาวด้วยอุ้ยเป่าเป่า
แมวกู
แมวต้องกลัวโอ้ย
ใช่ใช่
<laughs>
แมวต้องกลัวเฮ้ยทำกันบ้านมาดี
แมวมันไม่ชอบเสียงปัดไดร์เป่าผม
หมาด้วยทำไมน้องหมาแหละ
เป็นแมวต้องกลัว
ไม่ค่อยชอบกัน เอ้ย
เสร็จแล้ว
แมวมีเล็บไหมลูกขวนหน้ามันเลย
เล่นเอาฉันเหนื่อยเลยเว้ย
เดี๋ยว
ทีมแมว
อีกแล้ว เอาแมวขึ้นคอมเก่งเด้อ
แมว อุ้ย
เออ แมวเข้าไปขึ้นไปเล่นบนขน
อ๋อ
เอาคอเคลียร์
แมวชอบคอเคลียร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยากมีแมวแบบนี้สักตัว โอ้ย้
โอ ย
น่ารัก
อุ้ยแต่ยุ่งกับแมว
ถ้าแมวในชีวิตจริงมันคอเคลียร์ได้ข
<laughs>
อุ้ย
นาดนี้
มันแบบ
ดูดิ
ก็ดีสิ
หน้าตา
น่ารักอ่ะ
เอ้ยแต่ไอแมวตัวนี้ดูนิ่งมากเลยนะไอ้น้องที่เป็นแมวจริงๆอ่ะ
อืม
อ่ะ เขาก็ต้องเอาตัวนิ่งๆมาแหละ
มันไงมันควบคุมยาก
ตัวไม่นิ่งจะถ่ายยังไงล่ะเฮ้ย
ถ่ายยากเด้อ
เอาที่ฝึกแล้วเนาะ
เนี่ย
ก็ผมบอกคุณแล้วไงว่านี่จะ8 โมงอยู่แล้วอ่ะ แล้วนี่คุณไม่มีนัดไปไหนหรอ
บอกตอนไหน
เฮ้ย มีประชุมนี่หว่า
เออ
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะรีบแก้แล้วส่งให้บ่ายนี้เลยนะครับ
น่ารัก
มีแค่นี้ใช่ไหมครับ
อ๋อแต่ก็ work from home แหละ
อ๋อใช่โควิด
อ่ะ แมวก็โผล่มาในกล้อง
น้องแมวน่ารักจังเลยค่ะ ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อหมูจุ่มครับ
ฮะ หมูนุ่ม
หมูนุ่ม
หมูจุ่มครับ
คุณ ผมหิวข้าวแล้วอ่ะ ใคร ทำไมอยู่ในกล่อง ออกมาเล่นกันไหม
เฮ้ย
นั่น
หมูจุ่มลงไป
<laughs> ความแมวอะ
โทษทีนะครับ
<laughs> ความแมวอะ
พอดีว่าผมลืมให้ข้าวเขาอะ เขาเลยขึ้นมากวน นั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
น้องเหงานะ
โจม
ไม่เล่นกับน้อง
นอนงอนไปแล้วอ่ะ
เอาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวให้กินอาหารเปียกสุดพรีเมียม
อาหารเปียกสุดพรีเมียมเหรอ อาหารเปียกสุดพรีเมียม
บ้ามเหมือนเดิมเหมือนทุกวันที่กินอยู่
โอ้ น่ากินจังเลยอะคุณ ผมขอหน่อยนะ
โอ้
หมูจุ่มใจเย็น
โหมันน่ากินอะคุณ ผมขอหน่อยผมหิว
กลุ่มเป็นแมวหรือเป็นอะไรเนี่ยชักเขยอแล้ว
เอาละ
ไอ้ยะ
หนู
โอ้โหสลัดเต็มห้อง
ๆไอหมูจุ่มติดหน้าแกหมดแล้วเนี่ย
<laughs>
เหม็นนะเนี่ย
แล้วก็เดี๋ยวหมูจุ่มก็จะโดนอาบน้ำอีก
อะไร
จะได้ยินเสียงเรากรีดทั้งไอ้นี่อ่ะ
ก็แมวไง
อ่ะ เดี๋ยวไปซื้อขนมแมวเลียให้ก็ได้
อืมหนมแมวเลี้ยงมาว่ะ โอ้ย
อุ้ยมองแมวด้วยสายตาอย่างนั้น ไอ้หนุ่ม มันไม่ได้นะไอ้หนุ่ม
ยังไงอะยังไงนะเราอะยังไงนะ
เออ
เอาละเสร็จแมวแล้ว
แต่ต้องทำงานให้เสร็จก่อนนะ
เบรกเบรกเฉย
รู้เรื่องใช่ไหมเนี่ย น่ารักที่สุดเลย
โอ้ดูท่า
เงื้อ
ทำไมแมวจริงๆมันไม่อ้อนแบบนี้มั่ง
มันอ้อนแต่มันไม่ใช่ลักษณะนี้ป่ะ
ไม่เห็นจะคอเคลียร์อย่างนี้เลย อ๋อแมวจริง
ความแมวอะ
ความแมวมาก
เอาแมวมากเลยอ่ะแมวอ่ะ
research ความแมวอ่ะได้ดีมากอ่ะ
เออ
อืม แต่ภาพแบบว่าคลีนมากเลยนะ
อืม
แบบว่าแสง
จริง
โทนคุมโทนได้นี่มากเลยอะ
จริง ภาพสวยมากเลยอะ
มันดูแบบ มันสวยอะ อันนี้ มันมุมแบบ
ค่อยออกไปซื้อพรุ่งนี้ได้ไหมอ่ะ
น่ะ
วันนี้มันเหนื่อยอ่ะ
อืม
อืม
ผิดสัญญา
น้องค่ะ
สัญญากับน้องไว้แล
เออน้อง้คาดหวังนะเนี่ยน้องรอนะ
ว
ฮัลโหล ว่าไงวี
ใครพี่คือใคร
เนี่ยเพิ่งทำงานเสร็จเลยเนี่ย
น่ะเอาละ
ร้านกาแฟข้างหน้าเหรอ โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวออกไป
เอาไหนบอกไม่ออกไง
เดี๋ยวออกไปข้างนอกแป๊บนะ
ไหนบอกเหนื่อยไม่ไปไหนแล้วไง
ไปไหนอะคุณ ซื้อขนมเหรอ รีบไปรีบกลับนะคุณ ผมคิด
ไม่น่าได้ซื้อขนมอะ มีแฟนอยู่แล้วอีกป่ะ
น่าจะมีแฟน น่าจะออกไปหาแฟนอืม
นอนเหงาเลยอะอยู่บ้านคนเดียว เดี๋ยวไปกิน
ใช่ แล้วน้องเป็นแมว
ไป ซื้อกาแฟร้านกาแฟ4 ทุ่มแล้วฮะไม่กลับบ้าน
เคอร์ฟิวเด้อ นี่ไงมาละ
นั่นไง
เอาผู้หญิงมาด้วย
คุณกลับมาแล้วเหรอ
นั่นไง
หมูจุ่ม โอ้ยตัวจริงน่ารักจัง
เฮ้ยวีระวังโดนมันกัดนะ มันไม่คุ้นกับคนแปลกหน้า
เออ
หมูจุ่มไม่ทำอะไรพี่วีหรอกเนาะ
นั่นโดนขวดไปหนึ่ง
คุณเป็นอะไรเปล่าอ่ะ ให้ผมดูหน่อยนะ ให้ผมดูหน่อย
หมูจุ่ม
ให้ผมดูหน่อย
หมูจุ่ม
อืมน้องตัวนิดเดียวเอง
คุณทำแบบนี้กับผมทำไมอ่ะ ผมทำอะไรผิดอ่ะ
เขาไม่เข้าใจเขานึกว่าหมูจุ่มจะมาข่วนอีกรอบมั้ง
อืม
ขอโทษนะ หมูจุ่มมันถูกเจ้าของเก่าทิ้งมา มันเลยไม่คุ้นกับคนแปลกหน้า เดี๋ยววีไปทำแผลก่อน
น้องโดนนิดเดียวเอง
<laughs>
แม่เอาข่วนไม่ได้เจ็บเลยขนาดนั้นหรอก
ใช่ฉันโดนข่วนทั้งตัวเลย
โดนไปจ้มข่วนประจำ
เล่นกับแมวย่อมมีบาดแผล
วีผิดเองละค่ะ พี่ซินเตือนวีแล้ว
แผลใหญ่ด้วยป่ะ
หมูจุ่มฉีดวัคซีนแล้ว แต่เดี๋ยววีไปหาหมออีกทีดีกว่า
เฮ้ยแมวข่วนนะไม่ได้เอามีดมาแทงฮัลโหล
ไม่แต่ต้องก็ต้องไปหาหมอนะ
ขอโทษค่ะ
ตัด
วีเป็นหวัดเหรอ
แพ้ขนสัตว์เหรอ
อืม วีน่าจะ แพ้ขนแมวอะค่ะ
แพ้ขนแมวไปอีกหนึ่ง
ไอหมูจุ่ม
โอ้ย
ไปไกลเลย ไปนู่น
สงสารน้อง
โอ้ย
แต่ว่า วีมียาแก้แพ้นะคะ
เดี๋ยวพี่เอาหมูจุ่มไปเก็บดีกว่า
ก็เป็นได้แค่เพื่อนแหละเพราะว่าเป็นแมว
อุ้มไป อุ้มหมูจุ่มไป
มานี่
แล้วสรุปน้องได้กินหรือยังข้าวเนี่ย
เมียว นั่นสิหนมแมวเลียได้กินยังเนี่ย
ขังน้องไว้ในห้อง
โอ้
ห้องน้ำ
ใจร้ายจังอ่ะ
คุณ
ห้องที่มีประสบการณ์ไม่ค่อยดีกับน้องด้วยนะ
เออ
นะคุณ
ห้องที่จับน้องอาบน้ำอ่ะ
ไม่ได้ขัง น้องไว้ห้องน้ำเลยเหรอ
ไม่อ่ะที่จริงเอาน้องไว้ห้องนอนก็ได้
ร้องใหญ่แล้ว
โอเคหรือเปล่าคะ
ขังน้
<laughs>
เดี๋ยวก็เงียบ
องไว้ห้องน้ำไม่ดี ใจร้าย
เงียบแล้วจริงๆด้วยค่ะ พี่ซินคะ
ขอโทษนะวี วันนี้วีกลับไปก่อนได้ไหมอะ
เอ
พี่เป็นห่วงหมูจุ่มอะ
อ
แต่ หมูจุ่มก็เงียบไปแล้วอะ คงไม่มีอะไรหรอกมั้งคะ
เมื่อกี้พี่ดุเขาอะ พี่ไม่เคยดุเขาเลย
น้องงอนไปแล้วอะ โอ้ยน้องร้องไห้
ขอโทษนะหมูจุ่ม วันหลังจะไม่พาใครมาอีกแล้ว
ผู้หญิงคนนั้นกลับไปแล้วเหรอ
ไปข้างนอกกัน
ผมเสียใจนะ
ถ้าน้องถ้าน้องกลัวคนไม่น่าจะออกข้างนอกได้ปะ
ฉันรักแกนะหมูจุ่ม
อืม
ผมก็รักคุณ
อืม
อ๋องั้นดีกัน ดีกันนะ
อืม
ไป
อืม
อุ้มแมว
อืม ตัวเล็กตัวนี้หนึ่ง
ความสัมพันธ์
ก็จริงแหละ
เพราะว่าเราเป็นแค่เพื่อน
อืม
ขอบคุณนะ
กัน และนี่คือใจความ
มันไม่มีทางเป็นไปได้เลย
ที่อยู่เป็นเพื่อนกัน
สำคัญ ไม่อาจล้ำเส้นไปกว่านี้
มันเป็นได้แค่แมว
ใช่
อีกแล้ว ไม่อยากจะเสียเธอไปด้วยคำพูดฉันคำไม่กี่คำอาจทำให้ใจเธอนั้นไม่เหมือนเดิมอีก จะลาคงไม่คุ้มยอมเป็นแค่เพื่อนสนิทของเธอคงดีก็ไม่ได้เจอทั้งปีเพราะรู้ถึงฉันพูดไป ว่าชอบเธอ ก็คงเป็นได้แค่เพื่อน
แมว
โอ
โอ้
้
ย
น่ารักอ่ะ
เนาะ
จบ
แต่อันนี้จริงนะที่แบบว่า
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็นหมาแมวหรือว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของเราอะ ถ้าเกิด อย่าดุน้องเยอะเพราะว่าน้องเป็นสัตว์ไงน้องไม่รู้
ใช่
ก็คือมันต้องค่อยๆสอนอะ
ใช
เฝ้าแอบมองสายตาของ
่
ไอ้แหละสัตว์ทุกชนิดมันฝึกได้แต่แบบว่าจะตีจะดุอะตีดุได้
เธอ คู่นั้น เป็น
อืมน่ารักอะ
แต่แบบ ไม่รู้ไม่รู้
รูปนี้น่ารักมาก
น่ารักอ่ะเออ
เออแต่แบบอย่าขังหรือว่าอย่าทำให้น้องแบบ
แววที่
อยู่ในแวดล้อมที่น้องแบบ
อืม
คู่นั้น
มีอคติอย่างแมวมันไม่ชอบอาบน้ำอะไรเงี้ยแล้วการ
ที่จะ ที่จะเกิดความเครียดอืม
อืม
ขังน้องในห้องน้ำที่มีประวัติที่ไม่ดีกับน้องเนี่ยมันไม่โอเค
เออมัน
ไม่โอเค
นะน้องจะเครียด
ใช่จิตใจน้องจะแบบว่า
ใช่
แต่ละความกระทบกระเทือนแล้วมันน้องจะแบบ นะนั่นแหละ จบไปแล้ว
ใช่
มินิซีรีส์เอ้ยเราเซอร์ไพรส์มาก
น่ารักแต่ดูน่ารักมากเลยอ่ะ
เราเซอร์ไพรส์มากไม่คิดว่าจะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ ไม่คิดว่าจะได้หวีดขนาดนี้
จริง
ไม่คิดว่าจะมาเล่นเล่นแบบมุกนี้อ่ะ
ด้วยความที่เราทาสแมวกันหมดเลยป้าเราเนี่ย
<laughs> ใช่
ฉันได้หมดอะทั้งหมาทั้งแมว
เป็นทาสอยู่แล้วด้วยเป็นคุณทาสอยู่แล้วด้วยทาสแมวตัวยง
อืม เราไม่คิดว่าจะมาเวนี้อ่ะเออ
แต่มันน่ารักอะ moment มันน่ารักอะ
ตีใช่ไหมตีความคนละคนละไอ้นี่กับไอ้นี่อีกแล้ว
เออ
อืม
เออเออ
ตีความ
เป็นได้แค่
เขา
ไม่ใช่
เพื่อน
เราตีความว่าเราเป็นเพื่อนสนิทสองคนแล้วแบบ
มีการตีความจริงๆนะ
เออ
ว่าไม่กล้าข้าม friend zone นี่ตีอย่างนั้นตอนที่ฟังเพลง
อ่าอ่า
อือฮะ
เหมือนกับไม่กล้าข้าม
อ่า
friend zone เพราะกลัวว่าถ้าข้ามไปแล้วมันจบอ่ะมันจะเสียเพื่อน
มันจะเสียเพื่อน
อ่า
แต่อันนี้ไม่จ้า
เป็นได้แค่แมวจ้า
มาแมวกับคนเลยจ้ะ
มันไม่มีทางเป็นไปได้ตั้งแต่ต้นเลยอะ
<laughs>
แต่อย่างว่าแหละเนาะถ้าสัตว์เลี้ยงอ่ะ
อืม
คือเราเลี้ยงเขาอ่ะเขามีแค่เรานะเว้ยคุณจะ
ใช
อืม
ทำงานคุณจะอะไรก็แล้วแต่แต่เขาอ่ะรอแค่คุณนะ
่
อืม
เออการเลี้ยงชีวิตหนึ่งมันมีชีวิตอ่ะเขามีความรู้สึกอ่ะเออ
ใช่ นะ
แล้วไอ้พวกที่แบบเป็นแฟนกันแล้วซื้อมาเลี้ยงแล้วแบบว่าพอเลิกกันก็ปล่อยก็ทิ้งน้องเนี่ยไม่ดีเลยนะห้ามนะ
เออไม่ดี ไม่ได้นะ
มันไม่ดีมากๆเลย
แล้วก็แบบ
ไม่ได้นะ
ตอนเด็กๆมันก็น่ารักพอโตมาไม่น่ารักก็ไม่อยากเลี้ยงแล้วอ่ะ
เออไม่ได้นะ
ใช่แล้วยิ่งแบบไอ้พวกที่แบบชอบเลี้ยงลูกหมาตัวเล็กๆพอมันโตก็เอาไปปล่อยอะไรเงี้ยมันไม่โอเคนะ
ไม่โอเค
ถ้าเลี้ยงเราต้องรู้ว่าเราพร้อมเพราะเขาเป็นสิ่งมีชีวิต
เขามี เขามีชีวิตเนาะคือเขามีชีวิตเขา
อืม
เจ็บเจ็บป่วยตายได้อ่ะเอออย่าเห็นเขาเป็นแค่
จริง
อืม
สิ่งของอ่ะเออไม่ได้
ใช่แล้วเขามีความรู้สึกอ่ะเขามีความรู้สึกอื
ใช่ เขาเสียใจเป็นนะหมาแมวน่ะ
ม
เออ
ใช่ใช่ โอ้ยน่า
น่ารักน่ารัก
รักแต่น้องน่ารักมากเลยอ่ะ
น่ารักน่ารักก็โอ้ moment ไม่ไหวอ่ะ
เออ
moment น่ารักไม่ไหวน่ารัก
อุ้ยแต่
เออ
จริง
เศร้าเลยนะตอนที่ดุน้องเอาน้องไปขังในห้องน้ำมีน้ำตาคลอเลยอะเพราะว่าเราอะทาสแมวเว้ยเรา
ๆเอ้ยเออ
เออ
เศร้าจริง
รักหมา มาก คือแบบว่าอ๋อน้องอย่างนั้น
จริง
คิดถึงแมวที่บ้านเลยทีนี้
ชอบการ research นิสัยแมวอ่ะ
เออใช่ไหม
แบบ เฮ้ย
ความแมวเป็นความแมวมากๆแต่ละอย่างที่ทำอ่ะ
มันใช่อ่ะ
จริง
มันรวมความเป็นแมวงุ้ยทุกอย่างมาคือแบบรวมนิสัยขี้อ้อนของแมวทุกอย่างเลยอยู่ในตัวเดียวอ่ะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
แล้วแบบแมวจะเป็นอะไรกับโน้ตบุ๊กไม่รู้เปิดปุ๊บเห็นละ
<laughs>
อะไรอ่ะ
มัน
เออชอบเดินมาเหยียบคีย์บอร์ด
มันต้องเดินเข้ามาเหยียบ
ใช่แมวกับคีย์บอร์ดนี่มันของคู่กัน
เออแมว
ไม่น่าละเห็นละ
เออแมวพิมพ์ไงแมวพิมพ์
นั่นไงที่มาของคำว่าแมว
เออ
เออ
พิมพ์
จริงเปิดปุ๊บ
แมวพิมพ์
ฉันก็ได้ยินแมวพิมพ์
ไม่ว่าจะอะไรอยู่อะไรอยู่หน้าจอมันจะแบบ อะไรอะ
จะขี้สงสัย
อะไร
เออภาษาขี้สงสัยอะแมวเนี่ย
อืมแล้ว
อืม
เออ
แมวปลุกเก่งมากนะแมวปลุกอ่ะปลุกเก่งกว่านาฬิกาปลุกจะปลุกช่วงประมาณตีสี่ตีห้าตีสามตีสี่ตีห้าเอาละปลุกละนอนนอนอยู่เราจะมานอนตรงนี้แล้วมันจะไหลตัวลงมาทับทับแล้วหายใจไม่ออกต้องตื่น
อ่า นอน <laughs>
ต้องตื่น ต้องตื่นเพราะมันหายใจไม่ได้
เออ
จริงมันน่ารักน่ารักมากเลยอ่ะโคตรแบ๊วอ่ะ
น่ารักมากจริงจริงแบบ เออเออเขาตีความได้อีกทางเลยแบบ
อืม
แบบไม่คิดว่ามันจะมาเวนี้ไม่คิดว่าแบบจะได้เป็นแมว เออแต่นี่เอ๊ะ
คือที่ดูมาคือตีความไม่เหมือนกับที่เราคิดมาทุกเรื่องเลยอะ
ใช่
จริง
เอะใจตั้งแต่ตอน
จริงเรา
เปิดที่แนะนำชื่อนักแสดงอะตอนแนะนำเฟิร์สอะแล้วแบบทำไมเฟิร์สถึงไปอยู่ตรงกล่องนั้นวะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เออใช่
เออ
ใช่ก็เลยนึกว่าอ๋อเฟิร์สยังไม่ออกมาหรือเปล่าแล้วก็เขาแบบ
แค่จังหวะมันพอดีอะไรอย่างเงี้ย
เออ จังหวะพอดี
เออ
แต่ความจริง
ปรากฏจริง
กล่องใหญ่ขึ้นมาเลย
อยู่กล่องก็ใบเบลเริ่ม
อยู่กล่องก็ใหญ่
ตกใจมากตอนน้องลุกขึ้นมา
ใช่แบบอ่ะ
แบบเฮ้ยแมวป้าคนเอาแมวมาทิ้งเหรอสักพักพรึบขึ้นมาฮึ
เออพรึบอ่ะ
ฮะในกล่องมีในกล่องมีทั้งคนทั้งแมวเหรอ
ฮะ
เออเอองงแบบอะไรอ่ะ
เออใช่แว็บหนึ่งคิดว่าคือทั้งคนทั้งแมวเหรออยู่ในกล่องแบบหลบอย่าง
เออ
เออ
เงี้ยเหรออ๋อเปล่าจ้าเป็นแมวแมวงุ้ยแมวงุ้ย
แมวงงนี้
เออ
แมวงุ้ยมาก
น่ารักมาก
ชอบ
น่ารัก
เออน่ารักมากแล้วก็
ชุดไข่ดาว
อืม
ต้องชมภาพ MV ถ่ายสวยเนาะเขาจัดแสงจัดแบบคุม
จริง
มันคลีนมาก
โทนดีมากมัน clean มากจริง
อืม
มันดูมินิมอลดูแบบสดใส
จริง
มันดูสบายใจ
มันดูเหมือน feel อารมณ์เหมือนอยู่ในคาเฟ่อะ
สบายใจสบายตา
คาเฟ่อะแบบนั่งกินกาแฟอยู่ในคาเฟ่แล้วแบบว่าอารมณ์แบบนั่งอยู่ในร้านคาเฟ่ตลอดเวลา
เออ ครับ เออบรรยากาศดี
เออจริงมันดูแบบสว่างสว่างเออดูสว่างสว่าง
บรรยากาศดีนะเออใช่ใช่ชอบชอบ
ดูเคลียร์ๆหน่อย แต่ก็อาบน้ำกันเก่งแมวอะไรอาบน้ำเก่ง
อาบน้ำเก่ง อืม
น้องตัวหมิ่นไง
อาบน้ำเก่งมาก
เฮ้ยจริงจริงจริงๆเขาบอกว่าเคยไดีมาว่าแมวไม่ควรอาบน้ำบ่อยใช่ไหม
จริงจริง
เออ
จริงค่ะ
มันไม่เหมือนหมานะแมวอะ
ไม่ควร เพราะว่าแมวจริงๆเขาเลียเขาอะไรเขาอยู่แล้ว
เขาเลียทำความสะอาดเขาอยู่แล้ว
เออ เออไม่เป็นหมา
แต่ไม่ใช่ว่าอาบไม่ได้อาบได้แต่ไม่ควรบ่อย
อาบได้ ไม่ควรบ่อยเออ
อืมไม่ควรบ่อยเพราะว่าขนแมวอ่ะมันชั้นมันจะไม่เหมือนหมาแล้วถ้าเรา
ใช่
มันไม่แห้งอะดีอ่ะน้องเป็นเชื้อราได้
อ่า
อืม
นะเป็นความรู้
มันไม่เหมือนกัน
แต่นี่ก็อาบบ่อยๆใน MV อ่ะอาจจะแบบผ่านเวลามานานแหละอะไรอย่างงี้
ใช่
<laughs> ต้องมีบ้างนะ
แต่ว่าน่ารักน่ารักมากเลย
เออ ชอบชอบดีอ่ะ
อยู่ก็
แต่ว่าสามเพลงที่ผ่านมาที่เราได้ฟังเพลงนี้เพลงที่สามเนาะที่เราได้ฟัง
อืม
อืม
ตีความคนละทางกับเราหมดทุกเพลง <laughs> เราคิดไว้ตอนฟังเพลงเราคิดไปอย่างหนึ่งแต่เขาตีออกมาแบบว่าเหนือความ
อืม
เหนือความ
คิดเราไปหมดเลย
อันนี้เหนือเลยอัน
คาด
เออ
นี้จะไปไปไกลเลย
อันนี้คือเหนือ
เหนือจริง
จัดเลยอ่ะ
เหนือสุดเลยอันเนี้ยจริง
เออ
อืม
ไม่คิดว่าอยู่จะเอาเฟิร์สมาเล่นเป็นแมวอะแบบหืม เล่นเป็นแมวเลยเหรอ
จริงพี่แล้วหนูอ่ะ ชอบอ่านนิยายใช่ป่ะแล้วนิยายที่หนูอ่านบางเรื่องก็จะเป็นนิยาย
เออ
ช่วงนี้เป็นแฟนตาซี
ที่แบบว่าเออแฟนตาซีอ่ะมันจะแฟนตาซีที่แบบว่านางเอกหรือนายเอกอ่ะเป็นสัตว์เป็นหมาป่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยโอ้ไม่คิดว่าจะมีวันทำเป็นแมว
อ่า อ่า เออว่ะ
พูดแมวเลยอ่ะ
ไม่คิดว่าจะมีคนมาทำจริง
จริงจริงไม่คิด
เออ เออเออแปลกแปลก
สนใจทำซีรีส์ยาวไหมคะ
<laughs> เออแปลกแปลกใหม่เนาะ
เชียร์
น่ารัก
ว่าแต่ถ้าซีรีส์ยาวมันก็ต้องเป็นอาจจะต้องเป็นแมวแมวที่แบบแปลงร่างเป็นคนอย่างงี้ป่ะ <laughs> เราเคยดูซีรีส์เกาหลีที่มันจะแบบ
ไม่ไงเหมือนใน
ที่นางเอกเป็นแบบเป็นจิ้งจอกเก้าหางอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
นิยายไง อ่า
อ่า
แปลงร่างเป็นคนได้อะไรเงี้ยเออ
ไม่ในนิยายเขาก็จะเป็นประมาณเผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์หนึ่งของมนุษย์ที่แบบว่าสามารถกลายร่างเป็นแมว
อ่า
กายร่างได้
ได้
อ่า
อะไรอย่างนี้
อ่า
ในนิยายที่น้องอ่านนะมันจะออกแนวนั้นแบบว่าเป็นมนุษย์นี่แหละแต่
อืม
เออ
เหมือนกับว่ามีเผ่าพันธุ์แมวเอออยู่ด้วยเหมือนกับแบบว่ามีเลือดไง
อ่านี่ไง นี่ไง นี่ไงซื้อมาทำเลยฮะซื้อมาทำเลยเรื่องนี้
นี่ไงเผ่าพันธุ์แมว
เออเออมันน่าจะดีนะเอาจริง
หลงใจ
มันน่าจะดีนะคือเราจะได้เห็นความน่ารักของบูมที่เป็นแมวด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
เออเออเออ
ใช่ แต่หนูว่าน่าจะยากถ้าเป็นแมวถ้าเป็นหมาน่าจะง่ายกว่าปะเพราะว่าด้วยแมวอ่ะฝึกให้ทำอันนู้นอันนี้อ่ะได้ยากกว่าหมาไหมเพราะว่าจะเห็นแมวอ่ะฝึกมาถามว่าฝึกได้ไหมฝึกได้
อ่า
ฝึกได้แต่
แต่ฝึกได้ยากกว่าหมา
ยากกว่าใช่ยากกว่า
อืมเพราะแมวเขาจะมีความแบบว่า
เขาจะมีความเป็นตัวของตัวเอง
ยูนิค มีความคิดในของตัวเองเขาจะแบบอย่ามาสั่งฉันฉันไม่ต้องการอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีความเป็นตัวเขาอยู่อ่ะ
อืมอืม <laughs> คือคือ คือตอนถ่ายถ่ายยากหน่อยแล้วก็ต้องตัดต่อเยอะหน่อย
จริงจริงถ้า
อืม
เออ
แมวแต่ถ้าแบบว่าเป็นเผ่าพันธุ์หมาอะไรน่าจะง่ายหน่อยเพราะน้องน่าจะฝึกง่าย
มันจะง่าย ใช่
จริงแต่นะ
หมาเชื่องๆเยอะน่ารัก MV นี้ชอบ นะโอเค
แต่ต้องชมน้องแมวด้วยนะน้องแมวนิ่งมากเลย
มันดีมาก
<laughs> น้องแมวน่ารักมากแบบคือแบบตาน้องแบบแป๋วมาก
ใช่ไหมเป็นแมวส้มน่ารัก
แป๋วมาก
เรา
น้องแมวจม
นายจบ
เออชื่นชอบ
มุยแก้มแตกเลยอ่ะ
ยิ้มตลอดเลยนะเป็น MV
ชอบอันนี้คือชอบจริงชอบจริง
เป็น
จริงชอบมาก
มินิซีรีส์ที่ดูแล้วยิ้มตลอดเวลาเลยน่ารัก
มีคนเสียอาการครับ
มีคนเสียอาการ <laughs> ทาสแมวทาสแมวเสียอาการ
เดี๋ยวไปงุ้ยกับแมวต่อเดี๋ยวไปดูแมวต่อ
เออไปเราแยกย้ายกันวันนี้นะฮะเดี๋ยวเราไปคลิปหน้าก็จะเป็นเพลงที่3แล้ว แล้วเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าเพลงใครแล้วก็ใครเล่นเพลงของใครเดี๋ยวว่ากันนะฮะโอเควันนี้ไปแล้วครับผม
โอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
เมียว
เงี้ย